รัฐบาลโบราณ
สวัสดีครับ
ข้าคืออี้เฉินซีเย่
ท่านผู้ฟังที่เคารพ
เป็นลูกสาวของประมุขเผ่าอี้เฉินซาง
ผมธีรชาติ
นี่คือน้องชายของข้า
วันนี้
ลูกชายของประธานอี้เฉินเซี่ยชื่อจี้หมิง
จะนำเสนอ เรื่อง กินดีรักษาโรคได้ ในสมัยโบราณ เวลาคนเราเจ็บไข้ไม่สบายนั้น ใช่ว่าจะสามารถวิ่งไปโรงพยาบาลเพื่อให้คุณหมอตรวจรักษา หรือไปหาซื้อยาตามร้านหน้าปากซอยได้เหมือนอย่างในยุคสมัยนี้ แต่ก่อนเมื่อวิทยาศาสตร์การแพทย์ยังไม่เจริญ คนไทยเราจะรักษาอาการเจ็บป่วยกันด้วยหยูกยาแผนโบราณ อันเป็นสมุนไพรพื้นบ้าน เสียเป็นส่วนใหญ่ แล้วก็ใช้อาหารการกินนี่แหละเป็นเสมือนยารักษาและบรรเทาอีกทางหนึ่ง ซึ่งก็ปรากฏว่าหายจากโรคภัยได้ และคนสมัยก่อนส่วนใหญ่ก็มีสุขภาพแข็งแรง แก่ช้าและอายุยืนอีกต่างหาก เรื่องของโภชนะบำบัดนั้น ความจริงก็มีมาช้านานและเป็นที่ศึกษาค้นคว้า ในทุกชาติทุกภาษา จนมาถึงยุคสมัยนี้ก็มีการตื่นตัวกันมาก ในเรื่องของการดูแลร่างกายให้แข็งแรง ปลอดและปราศจากโรคภัย ชะลอวัยให้แก่ช้าและอายุยืนนาน โดยหันมาสนใจเรื่องของอาหารการกินกันมากขึ้นนะครับ เอ่อ คนสมัยก่อนน่ะ ค่อนข้างจะมีอายุยืนกันเป็นส่วนใหญ่ ซึ่งในแวดวงวิทยาศาสตร์การแพทย์ทั่วโลก ได้ศึกษาเรื่องคุณภาพชีวิตและพบว่า เรื่องของโภชนาการนั้นเป็นปัจจัยสำคัญอย่างยิ่ง ที่จะส่งเสริมให้พวกเรามีสุขภาพที่แข็งแรงดีได้ มีบันทึกของสถิติมากมายที่บ่งบอกให้รู้ว่า คนสมัยใหม่อายุสั้นมากขึ้น และเต็มไปด้วยโรคภัยไข้เจ็บมากขึ้น การเสียชีวิตก่อนวัยชรา มักเกิดจากการป่วยเป็นโรคมะเร็ง โรคหัวใจ โรคความดันโลหิตสูง โรคภูมิแพ้ และอีกมากมายหลายโรคที่แสดงให้เห็นถึงความบกพร่องทางสุขภาพที่เกิดจากมลภาวะแวดล้อม และเรื่องของอาหารการกินเป็นสำคัญ จึงแน่นอนว่า ถ้าเราได้รู้จักคุณประโยชน์ของอาหารต่างๆ เราก็จะสามารถเลือกอาหารที่ดีมีประโยชน์ต่อสุขภาพของตัวเราได้อย่างถูกทางนะครับ วันนี้ผมจะ เอ่อ อธิบาย ในห้าหัวข้อดังนี้คือ โภชนาการดีชีวิตยืนยาวปลอดโรคภัย แล้วก็การกินในฤดูร้อน การกินในฤดูฝน การกินในฤดูหนาว และวันหนึ่ง เราต้องกินกี่มื้อ นะครับ เรามาเริ่มกันเลย โภชนาการดีชีวิตยืนยาวปลอดภัย ย้อนกลับไปในสมัยก่อน คนเรามีวิถีชีวิตที่เรียบง่ายอยู่ในท่ามกลางสภาวะแวดล้อมที่ดี หายใจได้อากาศบริสุทธิ์เข้าสู่ร่างกาย ใช้ชีวิตอยู่ใกล้ชิดธรรมชาติ ความเป็นอยู่และอาหารการกินต่างๆก็มาจากธรรมชาติ กินผักกินปลาไม่มีอาหารปรุงแต่งหรือ ผ่านกระบวนการทางเคมีใดๆ ชีวิตการทำงานก็มีการแข่งขันไม่สูงมากนัก จึงไม่ต้องเป็นโรคเครียดที่บั่นทอนชีวิตและสุขภาพ คนในสมัยโบราณจึงมีสุขภาพแข็งแรงและอายุยืนนาน เมื่อโลกเปลี่ยนแปลง สภาวะแวดล้อมของคนก็เปลี่ยนไปด้วย โดยเฉพาะวิถีชีวิตของคนในเมืองใหญ่ เรามีการแข่งขันสูงขึ้น ชีวิตมีการเร่งรีบมากขึ้น พฤติกรรมการกิน ก็ย่อมเปลี่ยนไปด้วยนะครับ เรากินอาหารขยะ อาหารมีพิษ อาหารปนเปื้อนสารเคมี และอาหารที่มีไขมันอิ่มตัวสูง แถมด้วยบุหรี่และแอลกอฮอล์อีกต่างหาก เหล่านี้แหละที่ทำให้เกิดโรคภัยไข้เจ็บได้ง่าย และมากมายหลายโรคนัก หนุ่มสาวสมัยใหม่แก่เร็วและไม่แข็งแรง เพราะออกกำลังกายน้อย และกินอาหาร ไม่ดี ในเลือดในเซลล์มีแต่พิษสะสมจนทำให้ร่างกายเสื่อมโทรมได้ง่าย แต่ถ้าเรามาปรับนิสัยการกินเสียใหม่ เติมความรู้เรื่องโภชนาการบ้าง เราก็จะมีสุขภาพที่ดีได้อย่างง่ายๆ เพราะรู้จักเลือกกิน และรู้จักเลี่ยงอาหารที่จะเป็นโทษ มากกว่าให้คุณ อาหารแต่ละอย่างมีสรรพคุณต่างกันออกไปนะครับ แต่ก็เป็นดั่งยาดีที่จะรักษาโรคภัยไข้เจ็บให้เราได้ด้วย ช่วยต้านโรคบางอย่างและช่วยชะลอความเสื่อมของเซลล์ และอวัยวะต่างๆ ทำให้เราไม่แก่เร็วและไม่ป่วยง่ายด้วยนะครับ เมื่อมีสุขภาพดีทางร่างกายจิตใจก็จะมีความสุขและสามารถดำเนินชีวิตอย่างสดชื่นยาวนาน ไปได้อย่างน่าภาคภูมิใจ คราวนี้เรามาดูกันว่าการกินในฤดูร้อนเนี่ยมันเป็นยังไงนะฮะ เมื่ออากาศร้อนอบอ้าว เราควรเลือกกินอาหารที่จะช่วยทำให้ร่างกายมีความเย็น นอกจากดับร้อนด้วยขนมหวานใส่น้ำแข็งป่น และไอศกรีมแล้ว เราควรกินอาหารประเภทผักต่างๆให้มากขึ้น และลดปริมาณเนื้อสัตว์ให้น้อยลง อาหารประเภทผัดๆทอดๆต้องลดลง ถ้าเลี่ยงไม่ได้ก็ให้ใช้น้ำมันให้น้อยที่สุดเป็นดี อย่าลืมกินผักและผลไม้ประเภทฉ่ำน้ำมากๆ เพื่อให้ผิวสดชื่น ลดความชื้นในร่างกาย และช่วยขับปัสสาวะด้วยนะครับ เป็นต้นว่า แตงโม ส้ม แตงกวา ขึ้นช่าย วันนี้มาดูการกินในฤดูฝนกันบ้าง เมื่ออากาศเย็นลงในฤดูร้อน เราสามารถกินเนื้อสัตว์มากขึ้นได้ แต่ก็ควรเลือกและจำกัดว่า ต้องไม่กินเนื้อสัตว์ที่ติดมันมากนัก กินปลามากๆ เพื่อให้กระเพาะอาหารไม่ต้องทำงานหนักจนเกินไป ผักสดและผลไม้ยังคงควรกินอย่างสม่ำเสมอ ให้ความสนใจกับสาลี่ มะเดื่อ และน้ำผึ้งด้วย เพื่อคงความหล่อลื่นภายในร่างกายนะครับ คราวนี้มาว่าถึงการกินในฤดูหนาวนะครับ เมื่ออากาศมีความหนาวเย็นมากขึ้น จำเป็นที่เราต้องเลือกอาหารที่จะให้ความอบอุ่นอย่างเพียงพอต่อร่างกาย อาหารประเภทที่ช่วยเพิ่มความทนทานต่อความหนาวเย็นให้แก่ร่างกายก็คือ อาหารที่มีโปรตีนสูง เป็นต้นว่า นม ไข่ เนื้อสัตว์ ถั่วเหลือง และปลาบางชนิด ถ้าอากาศหนาวเย็นจัด อาจดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ได้บ้างในปริมาณที่พอเหมาะนะครับ ส่วนที่ว่า วันหนึ่งเราจะกินกี่มื้อ เริ่มนะครับ ไม่จำเป็นหรอกที่จะต้องกินอาหารสามมื้อในยามเช้า กลางวัน และเย็น การจะช่วยให้ระบบย่อยอาหารทำงานได้อย่างสบายนั้น ควรแบ่งมื้ออาหารออกเป็น สี่ถึงห้า มื้อต่อวัน แต่แบ่งเป็นมื้อย่อยคือให้กินแต่น้อย เช่น ถ้ามื้อเช้ากินข้าวต้มไปถ้วยเดียว ก่อนเที่ยงอาจกินข้าวสักจาน มื้อกลางวัน ยามบ่ายกินก๋วยเตี๋ยวชามหนึ่ง ตอนเย็นกินน้ำพริกกับปลานึ่ง ถ้าหิวอีกในตอนกลางคืน กินสลัดผักหรือสลัดผลไม้จานเล็กๆสักจานหนึ่งนะครับ การกินแต่น้อย แต่บ่อยครั้งจะเป็นผลดีต่อระบบย่อยอาหาร มากกว่ากินแค่ หนึ่งถึงสอง มื้อ แต่กินในปริมาณมากๆ แต่กินในปริมาณมากๆนะครับ ก็ผมขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อน แล้วจะนำเสนอ เกี่ยวกับเรื่องของการกิน กินดีที่รักษาโรคได้ ในตอนต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ